สวัสดีครับ การวางกลยุทธ์การลงทุน สำหรับ ลงทุนให้ ถูกต้องและก็ถูกจังหวะในการลงทุนนะครับ มีทั้งหมด ห้า ประการได้แก่ ประการที่หนึ่ง มองธุรกิจอนาคตให้ออก เอาแบบ ห้าถึงสิบ ปี ธุรกิจอะไรที่ ไม่ได้อยู่ในขอบเขตภายใน ห้าถึงสิบ ปีนี้บางทีบางครั้งนักนักลงทุนระยะยาวจะต้องตัดออก เพราะว่าการ การที่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งจะเติบโตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจุดคุ้มทุนเนี่ยมันจะสตาร์ทตั้งแต่ปีที่สามขึ้นไป ถ้าเราเอาภาพระยะสั้น มาลงทุนในหุ้นระยะยาวเนี่ย ก็คือความผิดพลาด นะครับนักนักลงทุนที่ดี นักลงทุนระยะยาวที่ดีควรจะมองธุรกิจในอนาคตให้ออกเอาแบบรอบ ห้าถึงสิบ ปีนะครับ กลยุทธ์ที่สองก็คือ ให้วางกลยุทธ์การลงทุนของตัวเอง เช่นกำหนดราคาที่เหมาะสมที่จะเข้าซื้อ เราจะต้องหามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นให้ออก นะครับ แล้วก็กำหนดจำนวนหุ้นที่ต้องการจะถือครอง ว่าเราต้องการถือครองเท่าไหร่ ในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีนี้อย่างสมมุติว่าผม ต้องการซื้อหุ้นรถไฟฟ้า ผมคิดว่ารถไฟฟ้า จะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นในอนาคต จากตอนนี้วันหนึ่งประมาณสัก เกือบเกือบหนึ่งล้านคนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าถึงสิบ ล้านคนภายใน ห้าถึงสิบ ปีต่อจากนี้ ผมก็จะต้องกำหนดกลยุทธ์ว่าผมต้องการมีหุ้นรถไฟฟ้าเท่าไหร่ สมมุติผมต้องการมี หนึ่งแสน หุ้น อ่าก็ต้องหาจังหวะในการสะสมนะครับ กลยุทธ์ต่อมาก็คือรอจนโอกาสเปิดออกแล้วทยอยสะสม ก็ต่อเนื่องจากที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ คือการที่เรารู้แล้วว่าเราต้องการจะลงทุนหุ้นอะไรภายใน ห้าถึงสิบ ปี เราวางกลยุทธ์ไว้ละ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือการรอ รอคอย รอจนถึงราคาที่เราต้องการ แล้วก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ จนมีหุ้นครบตามที่เราต้องการ กลยุทธ์ที่สี่ก็คือ อ่า เมื่อเราสะสมครบแล้วเนี่ย จงทำตามแผน อย่าออกนอกแผน อย่าหวั่นไหวนะครับ อย่าไปตามหุ้นที่มันกำลังวิ่ง อย่าไปซื้อหุ้นที่มันอยู่นอกแผนของเรา เราไม่ได้วางแผน เราไม่ได้รู้จักมันเป็นอย่างดี เราไม่ได้ศึกษามาเป็นอย่างดีเสียตั้งแต่แรกนะครับ กลยุทธ์ต่อมาก็คือ ถือจนกว่าหุ้นจะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงออกมา ก็คือการอดทนรอคอยนั่นเอง นะครับ ถ้าเราทำได้ตามนี้ก็คือมองธุรกิจในอนาคตเอาแบบ ห้าถึงสิบ ปี วางแผนกลยุทธ์ของตัวเอง รอจนโอกาสเปิดออก ทำตามแผนอย่าออกนอกแผน และถือจนกว่าหุ้นจะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงออกมา ซึ่งเป็นกลยุทธ์ของนักลงทุนระยะยาว ใครที่เป็นนักลงทุนระยะยาวทำได้ตามนี้ ผมรับรองเลยว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการลงทุนอย่างแน่นอนที่สุดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมนายแว่นธรรมดาผู้ ก่อตั้งเว็บไซต์ นายแว่น ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ไอ ดับเบิลยู เอ อี เอ็น ดอท คอม เว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุน นะครับ ทางด้าน หุ้นตลาดหุ้นกองทุนรวม แล้วก็ Money Market และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปออฟลิฟวิ่ง ดอท คอม เว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การมองหาบ้านหลังแรก นะครับ นอกจากนั้นผมยังเป็นผู้แต่งหนังสือรวยหุ้นแบบ บี ไอ ไม่เสี่ยง หุ้นห้าพารวย ลงทุนคอนโดไม่ยาก นะครับ หากท่านท่านใดต้องการที่จะศึกษาความรู้ทางด้านการลงทุนในด้านต่างๆนะครับ อย่าลืมเว็บของเรานายแว่นธรรมดานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท นายแว่น ดอท คอม แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายแว่นธรรมดาผู้ ก่อตั้งเว็บไซต์ นายแว่น ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ไอ ดับเบิลยู เอ อี เอ็น ดอท คอม เว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุน นะครับ ทางด้าน หุ้นตลาดหุ้นกองทุนรวม แล้วก็ Money Market และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปออฟลิฟวิ่ง ดอท คอม เว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การมองหาบ้านหลังแรก นะครับ นอกจากนั้นผมยังเป็นผู้แต่งหนังสือรวยหุ้นแบบ บี ไอ ไม่เสี่ยง หุ้นห้าพารวย ลงทุนคอนโดไม่ยาก นะครับ หากท่านท่านใดต้องการที่จะศึกษาความรู้ทางด้านการลงทุนในด้านต่างๆนะครับ อย่าลืมเว็บของเรานายแว่นธรรมดานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท นายแว่น ดอท คอม แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ